สวัสดีครับ ผม อาจารย์ภาสกร เตโชวณิชกุลครับ วันนี้ผมจะพูดถึงธุรกิจที่พักแรมหรือว่าโรงแรมนะครับ ในหน่วยนี้จะพูดถึงธุรกิจโรงแรม เพราะธุรกิจโรงแรมมีส่วนสำคัญกับธุรกิจท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับ โรงแรมแบ่งออกเป็นทั้งหมด 17 ประเภทนะครับ เรามาเรียนรู้จากประเภทที่ 1 ก่อนนะครับ โรงแรมประเภทที่ 1 ก็คือเป็น Business Hotel โรงแรม Business Hotel นะครับ ส่วนมากจะตั้งอยู่ในเขตชุมชนหรือว่าเมืองหลวง หรือว่าเป็นศูนย์การค้าธุรกิจนะครับ เป็นธุรกิจที่แน่นหนานะครับ แล้วก็สะดวกกับการติดต่อธุรกิจนะครับ โรงแรมประเภทนี้นะครับ ก็จะเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ มีให้บริการในส่วนของห้องพัก ห้องประชุมสัมมนา แล้วก็เป็นศูนย์ธุรกิจนะครับ โรงแรมประเภทที่ 2 จะเป็นโรงแรม Airport Hotel นะครับ เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ใกล้กับ สนามบินนะครับสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการบิน ไปอีกประเทศหนึ่งนะครับ แต่ว่า นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้เดินทางเนี่ยอาจจะต้องมาพักโรงแรมก่อนที่จะออกเดินทางครับ ต่อไปนะครับประเภทที่ 3 โรงแรมประเภทห้องชุดหรือว่า Service Apartment นะครับ เป็นโรงแรมประเภทที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับคอนโดครับ แต่ว่าวัตถุประสงค์ของโรงแรมชนิดนี้ เขาจะมีการทำเป็นห้องชุดหรือเป็นห้องที่อำนวยความสะดวกเหมือนกับคอนโดทุกอย่างเลยครับ มีในส่วนของในการทำครัว ห้องรับแขก ห้องนอนนะครับ ส่วนมากโรงแรมประเภทนี้ก็จะจัดอยู่ที่ในเขตของเมืองหลวงหรือว่าตัวของกรุงเทพมหานครนะครับ โรงแรมประเภทต่อไปนะครับ เป็นประเภทที่ 4 ครับ โรงแรมต่างอากาศนะครับ หรือว่ารีสอร์ท โรงแรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาพักผ่อนนะครับ แล้วก็โรงแรมประเภทนี้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นตึกที่ไม่สูงมาก หรืออาจจะเป็นบ้านเป็นหลังนะครับ จะเน้นไปเกี่ยวกับเรื่องของวิวบรรยากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิวทะเล ภูเขา หรือว่าเป็นแม่น้ำนะครับ โรงแรมประเภทต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโรงแรมที่พักและอาหารนะครับ หรือว่าคนทั่วไปจะรู้ว่าเป็นโรงแรมประเภทของ B&B นะครับ ก็คือเป็น Bed and Breakfast นะครับ โรงแรมประเภทนี้เป็นโรงแรมที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก และสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็ไม่ได้แบบ เหมือนกับ 5 ดาวนะครับ จะเป็นลักษณะของห้องพัก แล้วก็มีอาหารเช้าที่เป็นเหมือนกับเน้นไปเรื่องของธัญพืชนะครับ หรือเป็นขนมปังนมแล้วก็ผลไม้ นะครับ แต่โรงแรมประเภทนี้จะเป็นโรงแรมประเภทที่มีราคาที่ประหยัดนะครับ แล้วก็สถานที่ตั้งของโรงแรมประเภทนี้ก็จะอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆครับ โรงแรมประเภทต่อไปนะครับก็จะเป็นประเภทของโรงแรมเพื่อการจัดประชุมสัมมนาหรือว่า Convention Hotel นะครับเป็นโรงแรมที่มีลักษณะที่มีห้องพักจำนวนมากตั้งแต่ 500 ห้องขึ้นไปนะครับแล้วก็มีห้องประชุมสัมมนาหลากหลายให้ลูกค้าที่มาพักแล้วก็จัดประชุมสัมมนาหรืองานเลี้ยงได้ตาม สะดวกครับ โรงแรมประเภทต่อไปนะครับเป็นโรงแรมเพื่อการพนันหรือว่าเป็น Casino and Game Hotel นะครับโรงแรมประเภทนี้นะครับส่วนมากจะอยู่ที่ต่างประเทศนะครับจะไม่มีที่ประเทศไทยนะครับเพราะว่าประเทศไทยยังเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับ โรงแรมประเภทนี้เขาจัดขึ้นมาเพื่อเป็นโรงแรมที่ให้คนเข้ามาเล่นการพนันนะครับแล้วก็มีการจัดบริการในส่วนของที่พักแล้วก็อาหารด้วยนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นที่ ลาสเวกัสหรือว่าจะเป็นที่กัมพูชานะครับเขาก็จะมีให้บริการในส่วนของโรงแรมเพื่อการพนันครับ โรงแรมต่อไปนะครับเป็นโรงแรมริมทางหลวงนะครับหรือจะเป็น Freeway Hotel นะครับ and Motel นะครับโรงแรมประเภทนี้ก็จะเป็นจุดกำเนิดของโรงแรมก็ว่าได้ครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าโรงแรมประเภทนี้ส่วนมากเนี่ยเขาจะตั้งอยู่ที่ เป็น ติดกับถนนระหว่างทางนะครับเพราะว่าเขาจะรองรับสำหรับนักเดินทางโดยเฉพาะครับ ส่วนเขาจะมีให้บริการอะไรบ้างก็จะเน้นในส่วนของที่พักแล้วก็มีตู้ที่เป็นพวกเครื่องดื่มหรืออาหารที่เป็นหยอดเหรียญนะครับ ต่อไปโรงแรมประเภทต่อไปก็จะเป็นโรงแรมประเภทของบ้านเล็กหรือ Lodge นะครับก็จะเป็นโรงแรมที่มีลักษณะที่เป็นบ้านขนาดเล็กเหมือนกับบ้านที่พักอาศัยเลยนะครับมักจะอยู่ในบริเวณแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับบริเวณนอกเมืองนะครับเพื่ออาศัยตั้งเป็นที่พักผ่อนสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ต่อไปเป็นประเภทที่10นะครับบ้านรับรองหรือว่า Guest House นะครับก็จะเป็นบ้านรับรองที่ คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวนะฮะ อาจจะเป็นชุมชนต่างๆที่ทำบ้านขึ้นมาเป็นหลังๆนะครับแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ไป พักผ่อน นะครับแล้วก็มีชาวบ้านหรือเจ้าบ้านเนี่ยเป็นคนคอยดูแลอำนวยความสะดวกนะครับต่อไปนะครับก็ เป็นบ้านพักเยาวชนนะครับ Young Hotel นะครับมีลักษณะคล้ายๆกับเป็นหอพักเลยครับก็จะเป็นบ้านเป็นหลังหรือว่าเป็นตึกนะครับแล้วก็พอเข้าไปในห้องเนี่ย สามารถนอนได้หลายคนนะครับ อาจจะเป็นห้องหนึ่งนอนได้เป็น 20 นะครับ แต่ว่าเตียงเนี่ยเขาจะมีการแบ่งเป็นสัดส่วนนะครับ นอนเตียงใครเตียงมันนะครับ แต่ว่าจะมีการให้บริการอย่างเช่นพวกผ้าห่มหมอนนะครับ หรือว่าน้ำดื่มนะส่วนมากเนี่ยเขาก็จะมุ่งไปในส่วนของกลุ่มวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษานะครับ ต่อไปประเภทที่ 12 นะครับ โรงแรมประเภทจัดสรรเวลาหรือว่า timeshare hotel นะครับ เป็นโรงแรมประเภทพักตามเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ส่วนมากก็จะอยู่ในเมืองเช่นกัน เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการ fix เรื่องเวลานะครับ ต่อไปนะคะเป็นประเภทของ condo hotel ลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นตึกสูง ด้านล่างอาจจะเป็นให้บริการส่วนของโรงแรม ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นส่วนของห้องพักที่เป็นคอนโดที่มีเจ้าของซื้อขาดนะครับ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยก็มีการให้บริการในส่วนของห้องอาหารนะครับ 14 นะครับ โรงแรมบนเรือสำราญนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโรงแรมที่มีส่วนของห้องพักนะครับ 15 โรงแรมประเภทสปานะครับ ก็คือเป็นโรงแรมที่ให้บริการเน้นในส่วนของสปาด้วยนะครับ 16 เป็นโรงแรมบูติกเป็นโรงแรมที่มีลักษณะเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตนนะครับ มีความหรูหราสวยงามนะครับ 17 พูลวิลล่านะครับ ก็คือโรงแรมประเภทบ้านเป็นหลัง แล้วก็มีสระว่ายน้ำในตัวครับ จบแล้วครับสำหรับโรงแรมทั้งหมด 17 ประเภทครับ